ชุน ชุน ชุนใช้ของ รถ บี เอ็ม ของพี่ชายแล้วเหรอ โอ้ ครั้งแรกนะครับ ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหม โอ้ย これ押してみここここれ見てみましょう。 <laughs> ชุนตกใจ ครั้งแรกเลย เฮ้ยชุนมีทะเบียนรถด้วยนะเนี่ยโอ้โห ชุนตกใจ ครั้งแรกในชีวิตชุน ขับรถยัง พี่ชายเขาน่าจะให้ชุนแล้วนะ からもこの車ชุนอยากให้ตี
何かもし。
ก็欲しいのยังไม่ให้ เขายังอยากได้ ชุนได้แล้วชุนได้
早くかわいい。
貸してあげてよいいからちょっとちょっと貸してあげて。落ちちゃうからでしょ。危ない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 、ゆっくりゆっくりゆっくり。ババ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 、危ない危ない危ない。チャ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 。โอ้ย โอ้โหชุนตกใจแล้วเนี่ยโอ้ได้แล้วก็ได้รับว่าเราชุนจะตกเนี่ยเอาเลยไม่ไม่ชุน เอาเลยไม่ไม่ไม่ที่ก็รับเลยไม่ โอ้ย ที่ก็ทำมันนี่貸してあげてな。
パパ。
な、はいใช้บ้านนะ ทันทีนะโอเคนะชุนชุนじゃないわ、ヒカル。なんでヒカル顔赤いの？ためなでんちゃん。ชุน โอ้ยชอบมากเลย จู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 เพิ่งร้องไห้ไงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชุนน้ำมูกไหลเองนะครับเพิ่งร้องไห้เสร็จ ดีใจ
これ見えない。
โอ้ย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 
ねえ、パパ、
โอเคโอเคโอเค
見えないよ。
ไหนอ่ะ ให้ชุนใช้บ้าน ดีใจด้วยครับชุนครั้งแรกมีใบขับขี่หรือยัง ชุน ใบขับขี่あるあるありますかมีไหม บ๊ายบายอย่าร้องไห้นะ ยิ้มให้หน่อยชุนชุนยิ้มให้หน่อยยิ้มให้หน่อย อู้ไก่เรียกว่าซาลาเปาชุง ใช่ครับผมซาลาเปาชุงครับ แค่นั้น。